สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับช่องทัวร์ท้องถิ่น วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขี้นะครับ นี่นะครับ คือขี้นะครับ นะมันเป็นขี้ ของ ตั๊กแตนนะครับ นะเป็นตั๊กแตนที่ ถูกเลี้ยงไว้แล้วมันก็ขี้ออกมานะครับ ผมก็เลยเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ก็เลย เก็บมันมานะครับ ขอลุงมานะครับ เป็นตั๊กแตนที่ลุงกับป้าแกเลี้ยงไว้ ลุงจะเก็บต้นหญ้ามาให้มันกิน นะครับเป็นตั๊กแตนเลี้ยงนะครับ เนี่ย ต้นหญ้า เก็บมาให้กิน แล้วก็มันจะขี้ออกมาแบบเนี้ย เป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดๆผมก็ไปขอลุงแกมา แล้วก็ นำมาหมัก นี่นะครับที่ผมนำมาหมัก ตรงแสงดีกว่า นี่นะครับ นำมาหมัก การหมักก็ไม่มีอะไรมากก็คือเอาน้ำใส่ถังไว้แค่นั้นแล้วก็ คอยกวนให้มันเน่าเปื่อยจนเป็นปุ๋ยนะครับแล้วเราก็ไปนำไปใส่ต้นไม้ ซึ่งผมยังไม่เคยลองดูนะครับเพิ่งจะลองทำวันนี้ นะครับ คือขี้ของ ตั๊กแตน นี่นะครับขี้ตั๊กแตน สดๆที่ผมได้มานะครับมันจะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย กลิ่นมันก็จะหอมนะครับเป็นหอมเหมือน อะไรอะ ต้น หญ้าหรือว่าต้นอ้อยหรือว่าต้นข้าวฟ่างที่ เขานำมาให้มันกินนะครับกลิ่นก็จะหอมแบบนี้นะครับ นะกินอะไรมันก็จะหอมแบบนั้นนะครับ เราจะพาเขาไปดูโรงงานผลิตขี้ ทำอะไรป้าเทือง
เนี่ย ได้ <laughs>
เดี๋ยวจะพามาดู ผลิตขี้
ฮะ
ผลิตขี้
ผลิตขี้อะไร
ขี้ตั๊กแตน
อ๋อ
ตอนนี้เรามาดู ขี้ตั๊กแตน นี่ครับเป็นที่ เป็นกรงเลี้ยงของ ป้านะครับ ที่เลี้ยงตั๊กแตนไว้ที่เป็นแหล่งผลิตขี้ ที่ผมนำไปให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ อันนี้คือตั๊กแตน ปาตังก้า ตั๊กแตนอะไรป้าเทือง
แตนปาตังก้า อย่างตัวเขียวอ่ะ
นะ ครับตั๊กแตนปาตังก้าตัวเขียว
สีเขียวอ่ะ แตนปาตังก้า
อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นหรือว่าเลี้ยงไว้ขายเนี่ย
ยังขายแล้ว เอาไข่มาก่อน
อ๋อ
เอาไข่มาก่อนทีนี้พอ มันไข่ได้3 หนแล้วก็จับขายเลยดาวว่างั้นทาไว้เดี๋ยวมันตาย
นะครับ ป้าเขาเลี้ยง
ขาย3 หนก่อนแล้วก็จับขาย เอาไว้นานมันตาย
นี่ป้าเขาเลี้ยงไว้ขายนะครับ แต่ว่าจะเอาไข่มันก่อน ไว้สัก3 หน จะขยายพันธุ์ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ เราก็จะได้ขี้มันก่อนนะครับคือโรงงานผลิตขี้ของตั๊กแตน ที่พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนนี้ขี้พอกันไหมป้าเทือง
ฮะ
ขี้พอไหมขี้ตั๊กแตนเนี่ย
มา
คนจองเยอะไหม
โอ้ มันก็มีนะในนั้นน่ะ
นี่
แต่เดี๋ยวก่อนให้มันสัก2 วันมันก็กวาดไหม
มีใครจองมั้งอะจองหลายคนไหม
มันยังไม่เยอะมันเยอะก่อน
อันนี้มีคนจองแล้วใช่ไหมขี้เนี่ยไม่พอกันใช่ไหม
เหรียญมันจะ มันบอกจะเอาไปใส่ดอกไม้
อ๋อก็
บอกว่า ไอ้เจี๊ยบมันเอา ป้าว่างั้น
ครับ ตั๊กแตนปาตังก้าตัวเขียว เป็นอาชีพเสริม ของคน
เปิดที่เปิดแล้วก็เข้าไปถ่ายไหนอ่ะจะได้เห็นตัวมัน
เฒ่าคนแก่นะครับ
เปิดช่องมานั่น
จะออกไหม
รูดเข้ารูดช่องมันหลงแล้วก็เอาโทรศัพท์เข้าไปนั่น ถ่ายเลยจะได้เห็นตัว เออ นั่นแหละ
นี่นะครับเรามาถ่ายด้านใน
เออ
นะ ใจเย็นๆ มันตกใจบินนะครับ ตั๊กแตนปาตังก้าตัวเขียวตอนนี้ยังไม่เขียวเนาะ
ยัง
ครับเดี๋ยวรอให้มันโตเต็มที่มันอาจจะเขียวตัวอาจจะใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่แล้วมันเขียวแล้ว
ตอนนี้มันก็เริ่มทับกันแล้ว เดี๋ยวมันก็ ไข่ครับ
มันทับกันแล้วเดี๋ยวมันก็ไข่
นี่คือตั๊กแตนของ
เดี๋ยวเอาที่สายให้มัน
ลุงกับป้าแกเลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริม
น่ะถ่ายให้มันได้เห็น
นี่มันเกาะตามมุม
ถ่ายนอกไม่เห็นเนาะ
มุ้งนะครับในกรงเลี้ยงก็เยอะนะครับ ตอนนี้มี น่าจะเป็นหลายพันตัวอยู่ อันนี้ นี่คือต้นอะไรป้าเทือง
ฮะ
ต้นอะไรที่ให้มันกินเนี่ย
ต้นหญ้าหวานแล้วก็อ้อยแล้วก็ใบกล้วย
นะครับหญ้าหวานอ้อยแล้วก็กล้วย
หญ้าหวานเนี่ยเขาหวานให้หัว แล้วก็ใบอ้อย
ใบอ้อยแล้วก็ ใบกล้วย
ใบกล้วยมันกินสามอย่างนั่นแหละ
นะครับ นี่นะครับขี้ของมันเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้น่าจะมีคนจองแล้วเอาไปใส่ต้นไม้
<laughs>
น่าจะไม่พอกันแล้วนะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยาก ลองนำขี้ไปใส่ต้นไม้ ก็ลองดูนะครับ เผื่อว่ามันจะงาม ผมก็กำลังทดลองอยู่ แต่ว่าจะพามาดูแหล่งผลิตขี้ของมันก่อน นะครับ อันนี้ถักอะไรป้าเทือง
ฮะ
ถักอะไร
ผัก ของพระ ตูดบาทพระ
ของพระ อ๋อ เป็นอาชีพเสริมใช่ไหม
ก็เป็นอาชีพเสริมก็พอได้ใช้มั่ง
ครับสิ้นเดือนก็ได้อยู่มั้ง
สิ้นเดือนก็ได้อยู่
เป็นอาชีพเสริมของลุงกับป้านะครับ สำหรับ ถัก อะไรนะ ประคต <laughs> ตูดบาทพระ
ตูดบาทพระ ไอ
อ๋อ เขาเรียกอะไรไม่รู้
เรียก อะไรไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ว่าเขาใส่ตูดบาทพระแหละ
<laughs> สลกบาท
จะ6 บาท
สลกบาท
เรียกไม่เป็น
อ๋อนอกจากเลี้ยงถักสลกบาทแล้วก็เลี้ยงตั๊กแตน
นั่น
เป็นอาชีพเสริม ครับเขาเป็นอาชีพเสริม
ไม่ต้องไปขอเขา
นะ ครับ
ก็ได้ใช้ไป
<laughs>
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวต้องลาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะนำอะไรมาฝาก ก็รอติดตามนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs>